สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะกลับมาเดิน quest กันต่อนะคะ จะเริ่มต้น quest กันที่ Act เจ็ด แล้วนะคะ อันนี้เป็น Act สุดท้ายแล้วนะคะ Act เจ็ด เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สอง พาร์ทนะคะ ก็จะเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง กับ เจ็ดจุดสอง นะ ตอนนี้ quest ของเราเนี่ยจะจบกันอยู่แค่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะคะ เจ็ดจุดสอง เนี่ย map มาล็อกอยู่นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ patch ในอนาคตนะคะ เอ่อ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาลุย quest กันให้เสร็จให้จบไปเลยนะคะ เจ็ดจุดหนึ่ง ที่เหลือเนี่ยก็ไปเวลไปฟาร์มไปอะไรกันเอาเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ขอดูของก่อนเช็คของก่อน เอ่อ เรา อ๋อ เรามีสัตว์เลี้ยงใหม่แล้วเดี๋ยวเราไปเปิดสัตว์เลี้ยงกันก่อนนะ แล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง ให้เรามาที่ท่าเรือนะคะ เพื่อมาสนทนากับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยไปที่ port ได้เลยนะคะ ไปท่าเรือของ Act เจ็ด นะ อืม ในนี้ก็จะเริ่มเป็นธาตุมืด เดี๋ยวขอ เดี๋ยวทำไม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอเปลี่ยนการ์ดก่อน เดี๋ยวเราเล่นการ์ดเก้ากันเลยดีกว่า น่าจะอันนี้ นะ อ่ะ โอเคค่ะ มาต่อ เดี๋ยวเราแปลงการ์ดกันละ quest ประจำวันนะคะ ให้เรา ตีมอนทั้งหมด สี่ร้อย ตัวนะในไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ เก็บของ สิบห้า นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปตีในนี้กันดีกว่า อ่ะ เป็นโหมดธรรมดาก็พอละ เดี๋ยว น่าจะไม่ไหว การเข้ามาตีในนี้นะคะ ข้อดีก็คือเราจะมีบัฟพิเศษนะคะ ก็คือ จะเพิ่ม อ่ะ อี เอ็กซ์ พี นะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มเงินด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เงินจะแม็กอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะคะ ก็คือไม่ว่าเราจะใส่อาวุธเพิ่มเงิน ใส่ partner เพิ่มเงิน ใส่อะไรก็แล้วแต่ที่มันเพิ่มเงินนะคะ มันจะตันแค่ หนึ่งร้อย นะคะ มันจะสุดอยู่แค่นี้ เอ่ อแล้วก็มีอะไรอะโอกาส drop ของนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะ drop ของเพิ่มมากขึ้น แล้วที่สำคัญนะคะ ที่ดีก็คือมันจะมี buff ก็คือจะเป็น auto loot นะคะ เก็บของโดยอัตโนมัติเลยปกติ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยการเก็บของเนี่ยคือของมันจะ drop ที่พื้นแล้วเราจะต้องมานั่งเก็บ หรือว่าเราจะใช้สัตว์เลี้ยงเก็บนะคะ สัตว์เลี้ยงกิน ดี เอช เอ แล้วมาเก็บของ แต่ที่เนี่ยถ้าเราเข้ามาใน เอ็น พี ซี แล้วเนี่ยมันก็จะมี buff นี้มาด้วยนะ ซึ่งเราไม่ต้องมานั่งเก็บของเลย คือมันเก็บให้อัตโนมัติ อ๋อ เราสามารถที่จะทำ quest ในนี้ได้ด้วยเหมือนกัน อ๋อ ดี นี่ต่อ Forest Keep เราจะต้องออกจาก map นี้นะคะ เพราะที่จริงแล้วเนี่ย map ถ้าเป็น map ธรรมดา มันสามารถที่จะต่อไปจากใน warp ได้ แต่ในนี้มันเป็น map พิเศษนะคะ เราจะต้องเดินออกจาก map นี้เพื่อที่จะไป map ปกตินะคะ เพื่อที่จะ quest ถ้าใครที่อยากจะฟาร์มหาของนะคะ ก็แนะนำให้มาเข้ากับพวก เอ็น พี ซี ที่อยู่แถวๆตรงนี้ก็ได้ map อื่นก็ได้นะคะ ที่มี เอ็น พี ซี ยืนประจำนะ ก็ได้ทั้งโหมดธรรมดากับโหมด challenge นะคะ challenge ก็คือจะค่อนข้างโหดนิดนึง ของก็จะ drop เยอะกว่านะคะ quest เนี่ยเขาก็จะมีมาให้ทุกวันนะ อ่า หลังเที่ยงคืนของเขาเนี่ย เดี๋ยวเขาจะ re quest มานะ เราก็มานั่งทำเที่ยงคืนก็คือเที่ยงคืนของเวลาเซิร์ฟเวอร์นะคะ ไม่ใช่เวลาประเทศไทยนะ รู้สึกว่าเราจะต้องตีบอสสักตัวหนึ่งน่าจะเป็นตีเบเลียวนะคะ เอ่อ เลือดประมาณสักครึ่งหลอดอ่ะ เดี๋ยวมันก็จะชนะนะ ทีนี้เราก็กลับเมืองนะคะ ไปรายงานเชฟนะคะ หัวหน้าหมู่บ้านนะ อืม ไม่ต้องเซฟจุดก็ได้นะ อ่ะ ทีนี้เราก็เหมือนเดิมค่ะ ตีเบเรียล อ่ะ กลับไปรายงานหัวหน้าเหมือนเดิมนะคะ เราเข้าวาร์ปกันมาแอบ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเข้า จะบอกเราจะเข้าคุกก็ดูจะรุนแรงเกินไปนะ เดี๋ยวเราจะไปเข้า อันนี้ละ เราจะถึงตรงเบเรียลแล้ว ไวมาก อ่ะ มาค่ะ เขาจะให้เราตีมอนนะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะ ก็ เราจะต้อง ไป ชั้นลบหนึ่งนะคะ ก็คือมันจะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะ ที่เป็นชั้นธรรมดากับชั้นติดลบนะคะ เขาจะให้เราไปชั้นติดลบนะคะ ลบหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามันจะอยู่ข้างไหน เพราะว่าจำไม่ได้ อ่ะ โอเค อันนี้มันจะอยู่ที่ข้างขวานะคะ ชั้นลบหนึ่ง
We can set the world on fire. Fire.
Set the world on fire, fire. We can set the world on fire. We can set the world on fire. We can set the world on fire.
อ่ะ ตอนนี้เป็นนั้นว่าเรา quest จบแล้วเหรอ ฮะ ตอนนี้นะคะ เท่ากับว่าเราเนี่ยจบ quest Act เจ็ดกันเรียบร้อยแล้วนะ จะเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง นะคะ เออ ไวมากๆ คือมันน่าจะไวเพราะว่ามันแค่แบบตีมอนธรรมดาไง มันไม่ได้แบบตีมอนตาม map เยอะๆหลายๆตัวอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ได้ลงบอสด้วย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันง่ายมากนะคะ แล้วก็ไอหินเมื่อกี้ก็คือ รู้สึกว่า มันก็ง่ายจริงแหละ แต่ว่ามันห้องมันเยอะไปหน่อย แต่ไอหินอันเก่านี่คือแบบ โหดมาก โหดชนิดที่ว่ามีของก็ยังไม่ผ่านนะคะ บางคนอะไรเงี้ย อันนี้เขาก็เลยมีการปรับให้มันง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้ แต่แบบไม่ได้ยากเกินไป รู้สึกว่ามอนก็ฉลาดมากขึ้นด้วยนะ จากที่แบบปกติอะเราจะลากแล้วแบบ ต้องคอยให้มัน ตัวเราอะต้องเดินชนมุมเพื่อที่ว่าให้มันอะเดินได้แบบไอ้นี้หน่อย ให้มันไม่ติดมุมติดอะไรกลายเป็นว่ามันก็ เดินชนแต่ว่ามันสามารถที่จะเดินตามมาหาเราได้นะ ถือว่าแบบเขาปรับมอนใหม่ให้มันฉลาดมากขึ้นนะ อ่ะ เดี๋ยวเราเหลือ quest แค่อันเดียวเองเป็น quest ประจำวันเราก็ตีไปให้จบเลยนะคะ ถือว่า เล่นได้แบบง่ายๆสบายๆนะ เขาอำนวยความสะดวกให้สุดๆแล้ว เพราะว่ากันท่งกันธาตุอะไรเนี่ยก็คือแบบยังใส่ของ เจ็ดสิบห้า อยู่เลย ซึ่งปกติเราควรที่จะใส่ของ แอคหกได้แล้วที่มันเป็นแบบกันอเวกเวลยี่สิบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้ก็ ก็เอาอยู่นะ เออ ปกติคือแบบไม่ไหวแล้วนะ อันนี้ถือว่าโอเคค่ะ ไม่น่าเกลียด เอาแล้วทำไมของ quest เรายังไม่ drop สักที เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากลับกันเลยดีกว่า ไปตีตรงอื่นก็ได้ อ่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ เราก็ เสร็จ quest ใน Act เจ็ดจุดหนึ่ง นะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวถ้าในอนาคตเนี่ย มันมีการอัพ patch เป็น เจ็ดจุดสอง นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาทำแบบนี้ให้ดูกันอีก เป็น guideline เป็นแนวทางนะคะ ว่าเราจะต้องทำ quest ยังไงผ่าน ยังไงนะคะ ต้องไปตรงไหนอะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะพบกันใหม่อีกทีนึง ก็คือเป็น act หน้าเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยก็จะแวะทำ tattoo สอน tattoo กันไปเลยนะคะ จะได้ทีเดียวนะคะ แต่ว่าขอทำเป็นอีกคลิปถัดไปแล้วกันนะคะ เพื่อที่จะได้แบบ หาได้ง่ายหน่อย แล้วก็เป็นเรื่องของ tattoo โดยเฉพาะไปเลยนะคะ จะได้เข้าใจกันด้วย จะได้ไม่ต้องมาแบบเปิดข้ามนาทีที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่เสียเวลานะคะ นะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่อีกทีนึงนะคะ